กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะบ่าวต้าเองก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาที่บ้านคำน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทางเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้อง ก็มาหาครอบครัวของน้องผู้ที่ว่าเพิ่นถูกงูกัดนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ตอนนี้เพิ่นก็ได้ออกมาจาก โรงหมอหรือว่าโรงพยาบาลแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวต้ามามื้อก่อนนะเพิ่นก็ยังพาลูกเพิ่นไปรักษาพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อนี้เนาะบ่าวต้าเองก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งมาเบิ่งอาการของน้องเพิ่นว่าเป็นจังไดเนาะงูกัดแท้จริงบ่พ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นงูอีหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าเนาะเป็นงูกัดแท้จริงก็ พอมีวิธีรักษาປິ່นปัวจังใดเนาะยันว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะหลายๆคนได้เบิ่งได้เห็นแล้วเนาะก็ มีวิธีรักษามีวิธีเป็นปัวเนาะก็อยาก ขอคำแนะนำจากพี่จากน้องนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องบ่าวต้าก็ เข้ามามื้อก่อนก็บ่พ้อน้องเพิ่นก็มีแต่ว่าขอเบอร์โทรไว้เนาะแลกเบอร์โทรไว้ก็เพิ่นก็ได้โทรมาบอกบ่าวต้าแล้วล่ะว่าเพิ่นมาแล้วเนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งไปชมเข้าไปฮู้จักกับน้องเพิ่นเลยว่าเพิ่น ชื่อเสียงเรียงนามจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไปพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาน้องเพิ่นกันเลยเนาะมานำกัน3คนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะก็มานำกันกับบ่าวจิตแน่บ่าวแสนแน่พ่อแม่พี่น้อง โอ้นี่เนาะเฮือนเพิ่นก็ หลังนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อก่อนก็มาแล้วแหละแต่เพิ่นก็บ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้นี่น้องเพิ่นเอาสบายดีเด้อเนาะโดยเอาสบายดีบ่าวแสน
เนาะสบายดี โดยสบายดีพ่อพี่น้อง
โด ยโอ
มาตาเนาะมา
้น้องเพิ่นนี่เนาะอ้ายเนาะ
เจ้า
โอ
แม่น้
เจ้าเจ้า เป็นจังได๋อ้ายตอนนี้เหรอ
แบบ คือเห็นเนี่ยเป็นแบบนี้เลย
โอ้เนาะ เจ้าเจ้าเบิ่งเนาะ
ดิ้นตลอด
ตายยิงไมค์ก่อนเนาะ
โดยโอ้เพิ่นก็ดีนตลอดเพิ่นว่า
เนาะ ถามพร้อมกันเนาะ
โดยเนาะเจ้าเอ้ยสบายดีพ่อพี่น้อง
เจ้าสบายดีเจ้า
สบายดีเด้อเนาะ
เจ้าเจ้าก็
เนาะ
มาฮอดมาถึงแล้วเนาะบัดนี้
โดย
ถามพร้อมกันเบิดสามคนเลยเนาะมาตาเนาะ
แม่ นก็ยังบ่ทันฮู้เด้นี่ว่าน้องเพิ่นชื่อจังไดนี่
ชื่อชาวโดน
ชื่อน้องโดโอ้บัดพ่อกับแม่เด้
น้องโดเนาะ
พ่อให้สึกบอก
พ่อชื่อดอน
ดอนเนาะ
พ่อชื่อดอน
แม่น
แม่เด้จ้ะ
แม่ชื่อเทน
แม่ชื่อเทนอยู่บ้านคำน้อยเนาะเมืองจำพรบ่
บ้านคำน้อย เจ้า
โอเคสวรรณเขตแม่พี่น้อง
จำพรแห่งสวรรณเขต
โอ้เนาะ
เป็นจังไดบัดนี้เนาะกัดบังไดน่ะบอกมัน
เนาะ
กัดมองนี่
ยังกัด
ใช้หมอง
ขออนุญาตเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นว่า
เป็นแป้ว
กัดบอนนี่พ่อพี่น้อง
การหมองนี่บ่
แม่นแท้ๆเนาะเป็นรอยเนาะ
เจ้าเป็นหอย
โดยโอ
อ๋อเป็นห้อยก็
เด้ๆๆ
แผลก็คือบ่ได้เป็นหยังเนาะบ่ได้
หอย พอมันดนแล้ว
มันโดนแล้วเนาะ
เดือนปลายจะเข้า2 เดือนแล้ว
โอ้
สิเข้า2 เดือนแล้วบ่นี่น่ะ
เจ้า เจ้า
ป๊าดโธ่
พอ
ปัวหลายบ่อนแล้วหมด
ไป
ไปหงหมอใส่
หลายบ่อน
บ่ได้บ่นะ
อกซี่หมดเป็ดบัง
อกซีเบิด8บั้ง
โดย
หลังจากที่ว่ามันกัดปึ๊บนี่มีอาการแบบใดอ้าย
ไป อันมันก็บ่ได้มีอาการอะไรมันก็ปกติดี
ก็ปกติมีแต่
ปกติบ่
มันจมมาเจ็บหัวนะ
ของ
โอ
ไม่ว่าเจ็บหัว
้
เอามาใกล้ๆกันเนาะคือไกลกันแท้
เจ็บหัว
บ่ได้เข้า
เจ้าเจ้า
เข้ามา
ให้เพิ่นว่าผู้เดียวเพิ่นบ่สบาย
โอ
โอ้
เขาบอกว่าสบายกั้นมาอยู่น้ำเพิ่น
เพิ่น
เอาบ่
นำ
ง่วงนอน
เป็นหยังบ่
เจ้าเอ้า
แน่เนาะ
เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยัง
เนาะ
ทางใดเพิ่นบ่สบายแน่
โอ้และ ได้ กัดมื้อแรกนี่ก็ปกติดีเนาะ
ปกติบ่ได้ว่าแต่มันก็กินข้าวกินน้ำค่ำมาแล้วก็นอน
โอ
ของอยู่สวน้มัน นอนนา
เพิ่นไปเล่นอยู่ไสมื้อนั้นน่ะ
ไปลิ้นแถวนาแล้วไปแม่น้ำบักตองของ มือหนึ่งพ่อแม่ไปรับจ้าง
โอ
ดำนาแม่ก็โลกกะ
้
อ๋อ
บ่มีเงินซื้อขนมข้าวต้มให้ลูกไงว่าลูกว่าอยากกินขนมมาเลย
เจ้าเจ้าเนาะ
ก็เลยไปรับจ้าง
ชื่อ
จักปีได้น้องเพิ่นก็
โด
7 ปี
ชื่อเฒ่าโดเนาะอายุ7ปีเพื่อนพี่น้อง
เจ้า ของว่าไปแม่นบักต้อง
แม่นมักตอง
แม่นบักต้องว่ามาแล้วตอนเพลว่าโอ้งูพอเห็นงู
โอ
โดย
มันบ่ได้บอกว่างูครบ
้
แต่ ตอนแรงมาว่างูครบเฮา
เจ้าเจ้า
ว่าครบแล้วสุดท้ายบางแต่เอาเบื้องนี้มาให้เบิ่ง
คือบ่เห็นหยังติ
ก็บ่เห็นหยังก็บ่ได้ครบติลูกอ่ะครบ
อ๋อ โอ
คือบ่เห็นมี
้
เพิ่นบอกอยู่ว่าตอนงูกัดเพิ่นน่ะเพิ่นเป็นสีแบบใดแบบใด
เพิ่น
มันบอกว่างูเขียวเฮาก็บ่ฮู้นำมัน
อ๋องูเขียวเนาะ แต่เพิ่นก็บ่ได้เจ็บบ่เพิ่นไห้บ่ตอนมา
ฮะ บ่ก็บ่ได้เจ็บบ่ได้ไห้มัน
คือตอนนี้อาการเพิ่นนี่
อ๋อ
ดีขึ้นบ่หรือว่าจั่งใดเนาะตอนนี้
ก็ ดีแต่แขนขาแล้วมันก็บ่ได้
อ๋อ
มันก็ทกได้แน่แล้ว
เพิ่น เวลาเราอบรมกับทางน้องเพิ่นนี่เพิ่นรู้สึกแบบว่าได้
รับรู้อยู่
รับรู้บ่
อ๋อเพิ่นรับรู้เนาะ
เจ้า ว่าพ่อห้องเนี่ยมันก็ฮู้อยู่
อ๋อแสดงว่า อาการน้องเพิ่นเริ่มดีขึ้นอยู่แม่นบ่ตามที่สังเกตเบิ่ง
เจ้า
อ๋อ
แต่ว่ากินข้าวบ่ได้
กินข้าวบ่ได้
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 คอมัน
อ้าวนี่คือแม่นสายหยังเนาะนี่ขอ
ใช้เข่า
สายเข้า
อาหารสายยางได้บ่ตาแบบ
ให้เข่าลงนี่
แม่เนาะ
อ๋
โอ
ของกิ
้
อ
นทางคอบ่ได้เลยเอา
เพิ่น
โอ้ใส่ทั้ง
ต้มข้าวบ่ต้ม
เจ้า
ใส่ทั้งหัวดังเนาะ
ข้าวแล้วก็เอาใส่สายนี่เข้าไป
ใช้ทางหูดังลงกระเพาะ
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
เอาแล้วก็โอ้สงสารเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็สงสารน้องเพิ่นเนาะ
โอ้เบิดไปเท่าใดแล้วอ้ายในการรักษานี่
เพิ่น
หักช้านี่มือ ไปวัง ช่องมาเมื่อวานนี่ก็ว่า3 ล้าน 7
อ๋อ
เพิ่นแท้นี่เนาะพ่อพี่น้อง
ใช้เวลารักษามานี่2เดือนเต็มๆเนาะ
เจ้า
หลังจากที่ว่ามันกัดแล้วนี่ก็ได้ไปหาหมอแล้วบ่หรือว่าบ่ได้ไป
บ่ได้ไปจะว่า 3 มื้อ
อ๋อ
4 มื้อทั้งก็
จนเพิ่นมีอาการแม่นบ่โอ
จะมีอาการว่าปวดหัวเจ็บหัว
้นั่นแหละเนาะบ่าวต้าคิดว่าไปช้าโพดเนาะ
ของว่าหน้าตาเหลืองไปแล้ว
อ๋อเป็นจั่งใดจ้ะคือว่าบ่พาไปหาหมอตอนนั้น
ไป เอากะเดียวบาด ก็บ่ได้ใช้ใจลูกนี่แต่ขอ้
โอ
แบบว่างูกัดมาบ่ก็บ่ได้เห็นน้องผิดปกติอิหยังแบบว่า
ง เขาไปใช้หืดใช้ยาไปชักยาเลย
โอ
คิดว่าสิบ่เป็นแบบนี้เนาะ
้
คิดว่าสิบ่เป็นแบบนี้
บัดพอผ่าน3มื้อ4มื้อมาปึ๊บบัดเริ่ม
เริ่มอาการ
ชักเริ่มงอเข้า
ชัก
โอ
ประมาณ 3 โมงกลางคืน
้ จังได้โกบได้จางเขาสินะ
ก็ฮุบ ก็มาเข้ามาบ้านเลย
โอ
3 โมงกลางคืน
้
แต่ว่าแต่กี้ก็ทางน้องๆเพิ่นก็เป็นคนแข็งแรงปกติเนาะ
แข็งแรง
เออจ้าจ้า กะที่ว่าเพิ่นโกบเพิ่นจางที่นี่เพิ่นเจ็บบ่อ้ายหรือว่าบ่ได้เจ็บบ่
บ่ได้เจ็บแต่ว่าเส้นมันก้ระตุ้นตลอด
โอ เส้นเนาะ จ้าจ้าโอ้
นอนก็คือแนวนี้แหละนอนก็
เวลากลางค่ำกลางคืนนี่มีบ่แบบหรือว่าเพิ่นเป็นลักษณะนี้ตลอดบ่เวลานอนนี่
เป็น แบบนี้ตลอดเลย
ติงตลอดแม่นบ่
ตีงตลอดเลยแม่นบ่
เวลารับมันบ่ติ
เวลาหลับก็
ก็มีอยู่บ่แบบว่าเพิ่น
มีเป็นบางช่วงมัน
จักนานแบบว่าสุดนี่ โดนแต่บ่เพิ่นนอนหลับนะ
โดนเติบมาเมื่อคืนนี่ก็นอนได้แจ้งไงไปห้องหมอนอนบ่ได้
โอ
ลงหมอนอน้บ่ได้เลย
นอนบ่ได้เลยมัน
โด
มีแต่กุ้มกันอยู่จังซี่แหละ
เพิ่นสิตีงตลอดเลยเนาะแหละก็เนาะ
แล้ว แม่นๆแล้วหืดยากินอยู่ตอนนี้ก็ยังกินอยู่บ่หรือว่า
กิน
ปล่อยปกติ
อยู่
กินเนาะ
กินยาก็มาตรงหมอ
โอ
ทางหมอเพิ่นแนะนำมาหยังแหน่
้
ยานี่ก็คือแบบเราไป
แบบว่า
ก็เพิ่นบ่ได้แนะนำหยังเพิ่นว่าคำปัวก็
เข้าทางนี้กันบ่
บ่มีความหมายหยังดอกว่า
เอ้า
ปัวก็บ่ใหญ่บ่สูงดอกลูกเจ้า
หมอเพิ่นเว้าแบบนี้เลย อ่า
โอ
ทวีตเพิ่นให้มามื้อนี้เพิ่นเว้าแนวนี้ข้อยก็เลยขอมาเมื่อวานนี่ว่า
้ โอ
เขาเว้านี่แล้วข้อยบ่อยู่
้เพิ่นว่าเพิ่น เบิดความสามารถเนาะว่าแล้วก็นะ อ๋อก็นี่ก็บ่ได้ติว่าแพทย์ว่าหมอบ่เก่งดอกแม่พี่น้องก็สำหรับอาการของน้องเพิ่นนี่นะเนาะโรคของน้องเพิ่นเป็นนี่
เจ้า
ทั้งหมอเพิ่นที่ว่าอันนี้เพิ่นก็ยอมแล้วเนาะ
เอาบ่ได้แม่นบ่
อันนั้นก็เพิ่นพยายามจนสุดแล้วนะว่าแล้วก็เนาะ
อ๋อ แม่นๆ ก็ถ้าว่าไปบ่อนอื่นไปหลายที่หลายบ่อนนี่ก็อาจสิบ่ได้เนาะแต่อ้ายเพิ่นก็ไปซำที่ว่าแฮงเพิ่นถึงเงินเพิ่นถึงเนาะ
คือไปนี่คือไปอยู่โรงหมอไหนวะ
ครับ
แข็ง
โอ
อ๋
้
โอเคบ่
อ
ทั้งเวียงทั้ง
ไปคลินิก เขาก็บ่รับเขาส่งให้เข้าแข็ง
อ๋อเนาะ
โรงหมอใหญ่
คลินิกบ่รับบ่
จ้า
จะได้คำว่าไปเบิดพวกทางไปทางเวียงแหน่เนาะทางนั้นเนาะ
ทางเวียงก็เฮาบ่มีงบ
ก็มีแบบ หลายๆคนแนะนำอยู่บ่แบบรากไม้พื้นเมืองแหน่จังซั้นจั่งซี้จั่งซี้แหน่ก็ได้กินอยู่บ่ได้ลอง
กินอยู่
โอ้
เมื่อเธอหมอชิบสิเข้าเช้าหมอแล้วยัง
โอ้
อาการแนวนี้
ไปหาหมอแรกแต่บิดนี่แม่นไปหาหมอใดไปหาหมอแบบ
ก็หม
บ่แบบว่าหมอพื้นเมืองหรือว่าหมออันทางโรงพยาบาลใหญ่โอ้ซักยาก่อน
อแรกนี่ ไปชักยาก่อน ชัก
ยาก่อน
ในคลินิกเนี่ย
โอ
อ๋อ
ชัก้ยา2 เข็มก็คิดว่า เพิ่นมี อันยาสลายผิด นะ
โอ้สลายพิษงูนี่
ว่าสุดท้ายมาว่าชักยาบรรเทาปวดซื่อ
บ่
อืม
โอ
ๆตื่นจะ
้
ทำมาแล้วว่าชัก
จ้าๆเนาะ
ก็สรุปแล้วเนาะแบบว่างูนี่กัดนี่ภายในกัดมือกัดนี่สิบ่มีอาการหยังเนาะแต่สิน้องทางน้องเพิ่นสิมีอาการเล็กน้อยแต่ว่าเราบ่
เฮาก็ว่าบ่ได้ใส่ใจ
บ่รู้เนาะ
โอ
นะ
้
แต่บัดนี้
พ่อแม่เห็นเวียก
ต่อมาแต่ พิษงูนี่สิเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะพ่อตา
บ่าวต้าบัดคิดว่ากัดด้ามมือสองมือทิศสองทิศนี่นะเป็นเดือนสองเดือนแล้วซั้นเนาะ ก็เคยมีผู้ใดเข้ามาก่อนอยู่บ่
อันบ่าวพรแล้วเขามา
ก่อนหน้านี้ โอ้
พอ
เนาะ
ก็
เนาะอันนี้ก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละบ่ตายเนาะ
บ่าวพรใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอาเงินมาช่วยแล้วก็พาลูกไปหาหมอ
โอ้
อะไรก็บ่มีผู้ใดนั่นก็อยู่จังซี่ได้คือ
เจ้า
บ่ได้ก็เงินที่ว่าเพิ่นช่วยน่ะคือจะเบิดแล้วเนาะมัน
เบิดแล้วก็ไปมามื้อนั้นก็มายืม
อืม
กองทุนต่ออีกไปสิใช้เลือดให้ลูก
โด
ยืม
อ๋อ
เท่าใดก็ครับอยู่
ก็ติดหนี้เพิ่นก็3 ล้านแล้ว
โอ
โอ้ส้รุปแล้วเป็นหนี้อยู่ตอนนี้3 ล้าน
เป็น 3 ล้าน
เจ้ายังบ่ไหลฮอดรวมพี่น้องเนาะพี่น้องก็
อ๋อ
โอ้
บาง4-5 ล้าน
อันนั้นก็ไปหากู้หายืมมาใส่
รวมๆเลยเนาะ
เจ้า
เพิ่นแหละเนาะ
พี่น้องน่ะ 5ล้าน
ขอเพียงแต่ว่าลูกดีลูกเช่าเนาะโอ้อะไรก็
ลูกเช้า
โด
ของชวนมันก็ ขายบัวลูกไปแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย
ก็คือทำอาชีพสวนมันแน่แบบ
เจ้า
เนาะก็สรุปแล้วก็เบิดหลายล้านอยู่เด้เนาะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแน่เนาะ
ลูกนี่มีจักคนก็ลูกนี่คนเดียวนี่บ่
ลูก 3 คน
ลูก3คน
ผู้นี้เป็นคนที่เท่าใด
คนที่สอง
ที่ชอบบัดผู้กกได้จ้ะเพิ่นไปทางใด
ผู้กกไปนาไปเลี้ยงงัวนำ
เอา
ลูกสองคนเนาะ
แสดงว่ายังอันบ่ได้มีผู้ใหญ่ลื่นกันพบลึกเนาะ เอา
ผู้หนึ่งกับผู้ใหญ่ก็10 ปี
ผู้ใหญ่ 10 ปี
ก็ยังอยู่เนาะยังบ่ปานใดดอก
จำว่าปัวทั่วปัวท่านนี่บ่ต้ารับห้องว่าต้องเศร้าแน่นอนแต่นี่มันโดนเกินไปแล้วเนาะ
หม
คิดว่ามันเข้าเส้นเลือดแล้วนะ
อเพิ่นก็ว่าหงแล้วก็ว่า
ที่แหละที่ว่าหมอเพิ่นที่ว่าเพิ่นยอมเนาะมันเข้าเส้นเลือดเข้าเส้นประสาทแล้วนะ มันก็เลยปัวยากแน่ถ้าว่าเจ้าสิปัวอีหลีนี่ก็ได้นะแต่
ต้อง
เงินเนาะเอ
ใช้เงิน
ใช้เงินหลาย
า
เนาะ
เจ้าอันนี้ก็บ่แม่นว่าหมอเพิ่นเอาบ่ได้ดอกที่เพิ่นเอาบ่ได้ย้อนว่าเงินปัวบ่ถึงเอาประมาณนี้พ่อพี่น้องเจ้าเจ้า
โดย
กา อันยังคิดว่าถ้ามีเงินนี่ยังสิพาลูกไปอยู่บ่หรือว่าสิอยู่แบบ ปัวไปแบบนี้
ก็ คันมีเงินก็สิไป
ไปเนาะ
บ่อยากให้ลูกให้เต้าเป็นแบบนี้แหล้วเนาะ
ให้เจ้า
โอ
คันอย่างน้อยก็ช่วยเหลือตัวเองได้ครึ่งหนึ่งก็ดีก็ว่าบ่ได้บ่เช่าหั้นนะ
้ เนาะ โด โอ้พอได้
พอได้ช่วยเหลือตัวเองนี่นะ
ค่าใช้จ่ายอีกกันเอาแล้วกันเนาะ
เจ้า
ตอนนี้อ้ายเพิ่นก็มีอาชีพเฮ็ดสวนมันนะแต่
ชวนมัน
มันก็คือสิหยุดโจะไปแล้วเนาะ
โยโจะไปแล้วยามแล้งตกแล้งมาก็ขายให้ก็คนขายใช้หนี้ก็เจ้า
โอ้
บ่ได้ใช้ซ้ำติ
เจ้า
เจ้าเจ้า
เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่แบบนี้เลยเนาะอันนี้เนาะ
อ๋อ
เจ้าอยู่ที่ดินอันนี้นะ
น้ำลายเพิ่นก็แบบย้อยออกมาตลอดเลยเนาะ
อ๋อเจ็บปาก
แม่
เออเจ็บปาก
เจ็บปากบ่
ว่าไปหาหมอมื้อนั้นว่าสิให้เพิ่นเบิ่งปากให้แล้วก็
โอ้
กินข้าวบ่ได้ 3-4 มื้อกินบ่ได้
เจ้า
เจ็บปากนี่เกิดจาก
กินข้าว อัน
แบบนี้เลยเนาะ
เส้นประสาท
โอ้อ้ายเพิ่นเจ็บบ่จักอันจะกอดติดเพิ่น ดึงเนาะ
เส้นประสาทอัน
โอ้ยสบายบัก
สาย
ตีบ
หล่าเอ้ย
นี่คือเพิ่น เอาปอดเขาในเพิ่นบอกอยู่ว่าไงนี่
โดย บักหล่าได้ยินบ่าวเว้าอยู่บ่ฮะ ได้ยินบ่าวเว้าอยู่บ่
ยิ้มเนอะ
ยิ้มเด้อ
เออยิ้มยิ้มยิ้มเอ
ยิ้มยิ้ม
เออสบายดีเด้อล่ะ
อ
สบายดีลูก
สบายดีเด้อ
เนาะ
เออเพิ่นก็นั่นอยู่เด้เนาะ
หับหู้อยู่
ก็รู้อยู่เนาะ
แต่ว่า
แม่น
แต่ว่า
เว้า
ที่
ร่างกาย
บ่ได้
ว่าเพิ่น
เพิ่นนี่ควบคุมบ่ได้เนาะ
แม่นเพิ่นเป็นจังซี่มันไปน้ำเส้นน้ำเอ็นเองมันเนาะ
เว้าบ่ได้
แม่น
อยากเว้าอยู่แต่เว้าบ่ได้
คันสิเว้าแล้วก็ลักษณะก็คืองูนี่น่ะเนาะ
แม่น อ้ายก็มีหยังอยากเว้านำพี่น้อง FC เพิ่นอยู่บ่แบบว่าถ้าผู้ใดรู้จักวิธีປິ່นปัวรักษาจังซั่นจังซี่นะมีหยังอยากถามอยู่บ่
โดย คันมีบ่อนเป็นปัวดีๆก็บอกแหน่
โดยเนาะ
แนะนำมาเนาะ
แนะนำมา
เนาะถ้าผู้ใดฮู้
ก็ว่าเจ้า
บ่อนรักษาบ่อนປິ່นปัวหรือว่า
บ่อนเป่า
อย่า
เส้นเอ็นเป็นแบบนี้เนาะโอ้แนะนำมาเนาะอ้ายเนาะ
บ่อนนั่นนี่แหละเจ้า เจ้า
เดี๋ยวบ่าวต้าสิขึ้นเพจขึ้น LINE ของบ่าวต้าให้ไว้พี่น้องเอ้ยถ้าหยังก็ติดต่อมาทางบ่าวต้าก็ได้แล้วก็มี Facebook อ้ายส่วนตัวบ่นี่
มีอยู่
โอ้ อาจารย์ชั้นก็เดียวจังใดก็สิขึ้นให้ไว้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าอ้ายเพิ่นสะดวกเนาะ
โดย
เจ้าเจ้า โอ้ว่ะ ก็ใกล้สิเบิดแล้วบ่ยา อันที่เพิ่นเอาให้ใกล้สิเบิดแล้วบ่
บ่หาก็มาเมื่อวานนี่
โอ้หากมาวานนี่เนาะ
ได้ยาตัวนี้นะ
เจ้ายา
เจ้า
ทางเอื้อยเป็นได้จะเป็นจั่งใดเนาะแบบกินยาแล้วบ่
บ่าวพรเอามาให้
กินแล้ว
อันนั้นก็บ่สบาย
ก็บ่
บ่
คือกัน
สบายเนาะ
สบายบ่ได้นอน
บ่ได้นอนเป็นคืนเป็นคืนนะมี
บ่ส
อ๋อ
แต่อู้
กลางเว้นก็บ่มันก็บ่นอน
กลางคืนนี่ก็แบบบ่ได้
เจ็บเบิดอันนี้นี่
เผากันเนาะ
โอ
ต้องแบบ
้
เบิ่งตลอดเลยว่าแล้วก็เนาะ
เพิ่งตลอดแล้วเฮาปะไว้มันก็
กลางค่ำกลางคืนมาก็
บ่ได้ เพราะมันดิ้นนะนี่มันไปนะนี่มันปงไว้นี่มันไปเรื่อยๆกิ่ง
ไปเลยบ่นี่น่ะ
โดย
ไปเรื่อย
เจ้าเจ้าเนาะถ้าบ่ปั๊มบ่หยังไว้บัดกิ้งไปเนาะ โดยก็ ทางฐานะครอบครัวเพิ่นก็
กลางคืนก็นอนคืนละชั่วโมง
แม่นถ้าว่าลูกบ่เป็นใช่จังซี่ก็
กลางเว้นก็
พออยู่พอกินเนาะอ้ายเนาะ
พออยู่พอกิน
ก็บ่ได้ขัดสนเรื่องข้าวเรื่องน้ำพอปานใดนะ
เจ้า
บัดลูกมันมาเป็นจังซี่เนาะก็
ไม่เป็นอย่างนี้โอ้ย
ก็ผู้ใดก็บ่อยากให้เกิดเนาะอ้ายแต่มันก็
เงินที่เก็บไว้ก็เบิดแล้วเนาะ
เกิดขึ้นแล้วแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นหนี้เป็นสินเลย
ก็เท่าที่อ้ายเพิ่นว่ามานี่เป็นหนี้หลักๆก็นี่คือ3 ล้านเนาะยังบ่รวมทั้งพี่ทั้งน้องเนาะ
เจ้า เจ้า
โอ้
นี่เขาต้องส่งดอกเขาเพิ่นทุกเดือนเด้
โด ย
เงินกองทุนนั่นบ่
เจ้า
มีดอกบ่เงินกองทุน
มีแล้วเนาะล้านต่อ
โอ้
60,000เดือนนึง
จ้าจ้าเนาะ
อ๋อต่อเดือน
เอาก็
ต่อเดือนล้าน
สู้ๆไปพี่น้องเอ้ย ว่าโอ้ที่ว่าน้ำลายเพิ่นหกเพิ่นเฮยมายังจังซี่ก็ย้อนแบบว่า
เจ็บปากนี่แหละ
เพิ่นเจ็บปากว่าพี่น้อง
โอ้เห็นแล้วก็เป็นตาอีตัวน้องเพิ่นแฮงเนาะ
แม่นบ่ตาก็จักสิว่าจังใดเพื่อนพี่น้องเอ้ยคิดว่ากัดด้ามมือสองมือยังว่าแบบหาวิธีປິ່นปัวอย่างทันเนาะ ที่ว่าอ้ายเพิ่นบ่พาลูกไปหาหมอก็ย้อนแบบว่าน้องเพิ่นนี่บ่ได้มีอาการอิหยังตอนทบิดอะนะ
มันบ่มีเงิน อีกอย่างก็เฮาก็บ่มีเงินช่วงดำนานะเจ้าลงดำนา
บ่มีเงินแน่ตอนนั้นเนาะ ช่วงมันกัดนะช่วงดำนาซั่นบ่
เจ้า
โอ
ช่วงดำนา
้
กับอีก
เนาะ
ช่วงดำนาก็
อย่างน้องเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยแน่เนาะหายังแบบมางูกัดมาหยัง
ความดื้อนะช่วง
แม่น
จำนี้
งูกัดก็บ่จักว่าแบบว่าสิแบบใดนะ
แม่นแต่มาแปลกอย่างเดียวพี่น้องงูกัดนะแต่บ่เปื่อยบ่เน่าบ่ช้ำเนาะ
เนาะ หม้องนี้เนาะ
ปากบาดนะ
บ่ซ้ำบ่
บ่เปื่อย
เออ
ข้อยก็ยังว่างงคือว่าเป็นแนว
แม่น
นี่เนาะ
นี้
ถ้าเป็นงูกัดนี่ตามความคิดของบ่าวต้า
นี่บ่ นี่มันบ่
นั่นแหละนี่
นะคือสิ
เป็นห้อยอยู่เด้พี่น้องนะขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นรอยอยู่นะแต่มันบ่เปื่อยเนาะก็บ่ฮู้ว่าเป็นงูชนิดใดทั้งหมอเพิ่นบอกอยู่บ่ว่าเป็นงูชนิดใด
เจ้า ทั้งเพิ่นก็บ่ฮู้
อ๋อบ่ฮู้สาเหตุ
คือแบบเฮากวดเลือดนี่บ่ได้พ้ออิหยังเลยบ่ในเลือดเรานี่
ของเพิ่นมื้อนั้นไปโรงหมอเพิ่นก็เอาเลือดไป กระปุกเชื้ออยู่เวียงจันทน์
โดย
อ๋อ
เพิ่นอยากฮู้ ว่าเป็นอิหยังเพิ่นก็ยังบ่ได้ให้คำตอบ
โดยบัดนี้เพิ่นกวดออกมายังบ่อ๋อยังบ่ได้ผลกวดบ่
ยังบ่ได้ให้คำตอบ เพิ่นกวดแล้วเพิ่นยังบ่ได้ให้คำตอบให้เฮามาถ่ายอยู่บ้านเพิ่นเลยสิ
อ๋อว่า
จ้าจ้า
โทรมาเพิ่นว่า
เนาะโอ
เพิ่นยัง้เอาไป อิหยังบ่ตา
ไป
ไปปลุกเชื่อบ่
วิเคราะห์เนาะ
วิเคราะห์เบิ่งก่อนเนาะ
วิเคราะห์เบิ่งก่อน
ว่าเกิดจากสาเหตุอิหยังกันแน่เนาะ
แม่ โย
แม่น
จะว่างูกัดนี่เท่าที่บ่ต้าคิดนี่ช่องมันสิเปื่อยคือสิเน่าคือสิดำอะนะ
สิเปื่อยแม่นบ่บ่ตา เปื่อยแม่นบ่
ถ้าว่าแมงมุมกัดบ่อันนี้ก็อีกแบบนึงเนาะแมงมุมกัดหรือว่าแมงเงาบ่จังซี่นะ
ทาง
สัตว์ที่ว่ามีพิษ
น้องเพิ่นว่างูกัดเนาะตอนที่เพิ่นยัง อบรมกับเราได้อยู่หั้นเนาะ
เจ้าว่างูกัด
โอ้เพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็น
งูแบบใดว่างูสีเขียว
โอ้
โอ้แม่นแล้ว
หรือว่างูเขียวหางไหม้บ่เนาะงูเขียวหางไหม้
งูเขียวหางไหม้
โอ้พิษแฮงเด้แม่นพิษแฮง
พิษแรงบ่บ่ตา
โอ้เพิ่นไอ
โอ้
เจ้า
ยเนาะ
เอื้อยเพิ่นก็บ่สบายอ้าวสู้ๆเด้อเอื้อยเด้อดีเช้าไวๆเป็นได้จักมื้อเอื้อย
นี่โศกเอามือเมื่อคืนนี้นะ
สองมื้อแล้วได้กินหืดกินยาอยู่บ่
กินแล้ว
โอ้เนาะ
มันบ่ไหวมันเอาตลอดเด้มันสิเข้า 2เดือนแล้ว
เพราะว่านึกว่าร่างกายเราบ่ได้พักผ่อนเนาะ
เข้าใจเนาะเข้า
บ่เพียงพอ
พักผ่อนบ่
ใจความ
เจ็บ
หั้นนะ
รู้สึกของเพิ่นอยู่นี่ก็แม่นอยู่
เบิดอันนี้นี่อม
อันใดก็คิดนำลูก
แม่นคิดนำ
โด
คิดนำลูกในก็ปานนั้นเนาะ
แน่เนาะบ่ได้อยู่บ่ได้เซาแน่เนาะ
เจ้า
จั่งใดก็สู้ๆเลยเนาะ
โดยโดย
ไผก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนี้แหละ
คิดก็เป็นหนี้เป็น
แม่
คิดเป็นหนี้เป็นสินพี่น้องเพิ่นนี่แหละ
พ่อพี่น้องเอ้ย
โดยอันนี้ก็
เนาะ
เฮาก็
ภาวนา ให้น้องเพิ่นเนาะกลับมาปกติดีเศร้าไวๆพ่อแม่พี่น้อง
โดย
บ่ต้าเองก็จักสิช่วยเหลือจังใดพ่อแม่พี่น้องก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อแลกเปลี่ยนให้พ่อแม่พี่น้องเนาะคอมเมนต์มาบอกว่า
บ่เศร้าอีหลีก็ขอให้นั่งได้ช่วยเหลือตัวเองได้
ปิ่นปัวจังใดหั้นนะ
อืม
เป็นจังซี่รักษาจังใดมันเป็นแบบนี้หั้นนะก็เอาเนาะ
เนาะถ้าว่ามี
หากว่าพ่อแม่พี่น้องคนใดเห็นแล้วเนาะก็คอมเมนต์มาบอกให้เด้อว่าโรคจังซี่หั้นนะ
ได้เนาะบ่ตาเนาะ โดย
ก็มีแต่สิช่วยอ้ายกับเอื้อยเพิ่นเนาะเบื้องต้นไปนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดยเนาะ
เจ้าเจ้า
สนอเดี๋ยวบ่แซงก็สิ
โดย
ช่วยเหลือ
โดย
ทางอ้ายเนาะเอื้อยเพิ่นเบื้องต้นไปก่อนเด้อเนาะ
โดย
เป็นเงินของแม่เพชรมณีเนาะเพิ่นก็อยู่ทางอัน ประเทศสหรัฐพู้นแหละเนาะ
โอ้เจ้าเจ้า
โดยเราก็สิช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนเนาะ เพราะว่าทางแม่เพชรมณีอะเพิ่นให้มาถามเบิ่ง
โดย
มาถาม
โอ
หั้นนะแม่น้
เบิ่งเนาะ
ทางแม่เพชรวันนี้เพิ่นก็บอกมาถามเบิ่ง
โอ้
แม่นเพิ่นให้มาถาม
ย้าน
เจ้าเจ้าเจ้า
เบิ่งก่อนน่ะนะว่าเป็นจั่งใดเพิ่นเห็นแล้วเพิ่น
ย้านเนาะ
กะว่ามันอันอาการดีเศร้าขึ้น
บ่มันแห้งๆแล้วลูก ยาน
บ่เนาะ
ได้อยู่ได้นอนคุม
มีแต่บ่าวพรเพิ่นเนาะมามื้อนั้นหั้นนะ
เจ้า
เนาะว่าฮอดไสก็เอ้าจังซั่นก็เดี๋ยวบ่ต้าก็สิเอาเงินให้อ้ายเพิ่นเนาะช่วยเหลือเบื้องต้นไปอ้ายเด้อนี่ก็เป็นน้ำใจของ
ใจเจ้า
น้องเองนี่แหละเจ้าเจ้าเนาะ
เจ้าขอบใจเด้อคอยร่ำให้รวยสาธุ
โดยถ้า แม่นมีโอกาสมีเวลาก็สิเข้ามาเยี่ยมมาคอยใหม่เนาะ
คอย เจ้าเจ้า เจ้า
ถ้าว่าหากว่าพ่อแม่พี่น้องคนใดเนาะต้องการอยากช่วยเหลือเพิ่นหรือว่าจังใดก็อาจสามารถเนาะติดต่อมาทางเฟซทางไลน์ของบ่ต้าได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปสู้ๆเด้ออ้ายเด้อเจ้าเจ้าอ้าวโอเคสำหรับพี่น้องเนาะจังใดบ่าวต้าก็คือจะได้ขอตัวกลับแล้วบัดอ้าเจ้าสบายดีเอ้ยอ้ายโดยสบายดีเนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่าวต้าเองก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งไปชมเนาะเข้าไปเยี่ยมไปคอยทั้งอาการของน้องเพิ่นก็โอ้ถือว่าได้มาพบมาพ้อเนาะได้เห็นตัวจริงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็ถือว่าเนาะอาการหนักพอสมควรก็เว้าขอโทษขออภัยนำเนาะน้องเพิ่นก็
เจ้า เจ้าเจ้า เจ้า
ควบคุมเนาะร่างกายตัวเองบ่ได้แล้วเนาะเส้นเอ็นซักเส้นเอ็นงอเข้าไปพ่อแม่พี่น้อง กาเนาะคลิปนี้กาคือเว้าแหละบ่าวต้าเองก็จักสิเฮ็ดจังใดเนาะก็มีแต่ว่ามาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเนาะได้เบิ่งได้ชมนำกันหากว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะคนใดพอฮู้วิธีรักษาเนาะเกี่ยวกับเส้นกับเอ็นบ่หรือว่าเกี่ยวกับ เป็นโรคจังซี่เนาะอาการจังซี่ก็สามารถเนาะ คอมเมนต์มาบอกได้เนาะหรือว่าสามารถติดต่อมาทางเพจทางไลน์ของบ่าวต้าได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวต้าเองเนาะก็มีแต่ว่าเนาะ มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันก็ช่วยเหลือเบื้องต้นไปเล็กๆน้อยๆแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหากว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะคนใดต้องการอยากช่วยเหลือกับครอบครัวเพิ่นก็สามารถเนาะติดต่อมาหาบ่าวต้าได้เด้อเนาะบ่าวต้าเองก็พร้อมสิเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้ายเพิ่นก็ว่าเนาะเบิดไม้เบิดมือแล้วนะก็จักสิเพิ่งพาอาศัยไผพ่อแม่พี่น้องก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปท้ายคลิปนี้เนาะบ่าวต้าเองก็ขออวยชัยอวยพรให้น้องเพิ่น จงอยู่ดีมีแฮงเนาะให้กลับมา คือเก่าปกติคือเก่าแหละเอื้อยเพิ่นก็แฮงบ่สบายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ย้อนบ่ได้หลับบ่ได้นอนพ่อแม่พี่น้องสู้ๆเด้อเนาะก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้อง